สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะมาทดลองนะคะ สมุนไพรชนิดใดนะคะ แก้ตาตุ่มดำด้านได้ดีที่สุดค่ะ
อุปกรณ์มีดังนี้นะคะ มะนาว ขมิ้น และมะขามเปียกค่ะ เราไปเริ่มการทดลองกันเลยค่ะ วิธีการทำนะคะ อุปกรณ์แรกที่เราจะใช้คือมะนาว วิธีการทำก็คือนำมะนาวไปขัดบริเวณตาตุ่มนะคะ ขัดให้รอบๆ ขัดประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ เมื่อผ่านไป 5 นาทีนะคะ ล้างออกด้วยน้ำสะอาด อุปกรณ์ที่ 2 ที่เราจะใช้นะคะ ก็คือขมิ้นนำผงขมิ้นนะคะ ผสมกับน้ำเปล่า แล้วคนให้ คนขมิ้นเข้ากันนะคะนำน้ำขมิ้นมาเทลงตาตุ่มนะคะ และขัดถูบริเวณตาตุ่มนะคะ รอบๆ ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีนะคะ เมื่อผ่านไป 5 นาทีนะคะ ใช้น้ำสะอาดล้างนะคะ
ค่ะสมุนไพรชนิดที่ 3 นะคะ ก็คือมะขามเปียกนั่นเองค่ะ ค่ะวิธีการทำนะคะ ก็เอามะขามเปียกนะคะ ผสมกับน้ำค่ะ แล้วเราก็ขยำขยำขยำจนมันละลายนะคะ นี่นะคะเราก็ผสมได้เป็นอย่างนี้แล้ว เราก็เอามาขัดที่ตาตุ่มของเราค่ะ ขัดทิ้งไว้ 5 นาทีค่ะ ครบ 5 นาทีแล้วค่ะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ
สรุปผลการทดลองนะคะมะขามเปียกใช้แก้ตาตุ่มดำด้านได้ดีที่สุดค่ะรองมาเป็นมะนาวและต่อด้วยขมิ้นค่ะ